ดีครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมอยู่ที่วัดบ้านเปาะนะครับอำเภอค้อวังจังหวัดยโสธรนะครับ วัดแห่งนี้เป็นวัด ที่มีชื่อเสียงมากนะครับ สมัยเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว เนื่องจากว่าเป็น วัดที่เป็นโรงเรียนวัดนะครับ ให้กับสามเณรและก็พระนะครับ มาบวชเรียนกันที่นี่นะครับ แล้วก็ศึกษาหาความรู้กันนะครับ สมัยก่อนเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วนี่มีพระมากถึง ห้าร้อยถึงหกร้อย รูปนะครับ ที่วัดบ้านเปาะแห่งนี้นะครับ คุณผู้ชมเดี๋ยวผม จะมาเล่าประวัติของวัด บ้านเปาะให้ฟังนะครับ วัดนี้สร้างเมื่อปีพศ สามพันสามร้อยห้า นะครับ ถึงพศ สามพันสามร้อยสิบห้า นะครับ เจ้าสิริราชและเจ้าหานะครับ แม่ออก แล้วก็เจ้าผุษดี อุบาสิกาศรีพร้อมด้วยบุตรหลานนะครับ ได้สร้างพระเจดีย์และพระพุทธรูปบรรจุเจดีย์ไว้นะครับ ฝ่ายพระสงฆ์ที่หลวงปู่ศรีปสุโตเป็นประธานสร้างเมื่อพศ สองพันสามร้อยสิบห้า นะครับ ปีไก่ระกาขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนหก หลักฐานได้จากหนังสือใบลานและจารึกไว้ที่ฐานพระพุทธรูป คราวขุดพบเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยห้า นะครับ รวมเวลา สามร้อย ปีนะครับ วัดบ้านเปาะแห่งนี้นะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปดู ก้อนหินโบราณนะครับ หรือว่าเขาเรียกว่าคล้ายๆกับธรรมจักรนะครับ ซึ่งเป็นก้อนหินโบราณที่ขุดค้นพบที่วัดบ้านเปาะแห่งนี้นะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวตามผมมาครับ ครับที่เห็น ฝังอยู่ตรงนี้ก็คือเป็นก้อนหิน เสมาโบราณนะครับนี่ครับก้อนหินเสมาโบราณนะครับ ตั้งอยู่ขุดค้นพบนะครับ ที่วัดบ้านเปาะแห่งนี้นะครับอำเภอค้อวังจังหวัดยโสธรนะครับนี่ครับ เดี๋ยวผมจะมาดูกลุ่มนี้นะครับ ก็คือ เป็นใบเสมาที่ทำจากหินใหญ่มากทีเดียวนะครับนี่ครับ นี่ครับชาวบ้านให้ความ เคารพแล้วก็กราบไหว้บูชากันนะครับ เวลามี เทศกาลงานต่างๆ ชาวบ้านเปาะก็จะมากราบไหว้กันที่นี่นะครับ หินเสมา ที่ตั้งอยู่นี้ขุดค้นพบนะครับ ที่วัดบ้านเปาะแห่งนี้นะครับ คุณผู้ชม เดี๋ยวผมจะพาเดินอ้อมมาดูฝั่งนี้นะครับนี่ครับ รวมรวมทั้งก้อนหิน ข้างหลังนี้ด้วยนะครับ นี่ครับก้อนหิน ที่ขุดค้นพบที่บ้านวัดบ้านเปาะแห่งนี้นะครับ คุณผู้ชม นี่ครับ เป็นก้อนหินที่ใหญ่ทีเดียวนะครับ ขุดค้นพบที่บ้านเปาะแห่งนี้นะครับ นี่ครับ คือบริเวณของวัดบ้านเปาะอำเภอค้อวังจังหวัดยโสธรนะครับนี่ครับพระอุโบสถนะครับ นี่ครับก็ร่มรื่นนะครับ มีกำลังสร้างอุโบสถหลังใหม่นะครับ นี่ครับ เมื่อก่อนวัดแห่งนี้เป็นโรงเรียนสำหรับพระพุทธศาสนานะครับ มีสามเณรและพระมาเรียนรวม หกร้อยเจ็ดร้อย รูปทีเดียวนะครับ ที่วัดแห่งนี้ หลังจากได้ฟังเรื่องราวของ วัดบ้านเปาะแห่งนี้แล้วครับเดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องราวของหลวงปู่มหาแปลงผู้ที่สร้างวัดบ้านเปาะแห่งนี้นะครับจะเล่าให้ท่านผู้ฟังได้ฟังนะครับว่าหลวงปู่ มหาแปลงท่านเป็นคนที่พัฒนาวัดนี้เป็นอย่างมากนะครับเพราะว่า ไม่งั้นสมัยก่อนนี้ก็คงไม่มีพระหรือว่าสามเณรมาเรียนถึง ห้าร้อยหรือว่าหกร้อยหรือเจ็ดร้อยรูปก็เคยมีมาแล้วนะครับตามประวัติการสร้างวัดแห่งนี้นะครับและ หลวงปู่มหาแปลงท่านก็ยังได้ชักชวนชาวบ้านพัฒนา บริเวณบ้านค้อวังนะครับเพื่อให้เจริญรุ่งเรืองแล้วก็กลายมาเป็นกิ่งอำเภอค้อวังแล้วก็ในที่สุดก็กลายเป็นอำเภอค้อวังมาจนถึงปัจจุบันนี้ครับแล้วก็ได้เป็นอำเภอ ค้อวังจังหวัดยโสธรนะมาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับก็เพราะ ว่าท่านหลวงปู่มหาแปลงผู้ สร้างวัดแห่งนี้นี่เองนะครับผู้สร้างวัดของวัดบ้านเปาะนะครับแล้วก็ยังสร้างอำเภอค้อวังเลยก็ว่าได้นะครับคุณผู้ชม ก็ถ้าอยากกราบไหว้ หลวงปู่มหาแปลงก็ขอเชิญนะครับที่วัดบ้านเปาะนะครับอำเภอค้อวังจังหวัดยโสธรนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ